สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามานะคะก็เห็น รั้วนะคะ เมื่อคืนแค่ซีกเดียวตอนคืนตอนประมาณทุ่มสองทุ่มประมาณนี้ แต่พอตื่นเช้ามา ตรงนู้นเริ่มนะคะ ล้มลงมาดีนะเมื่อเช้าเมื่อคืนให้เขาย้ายรถไปไว้ตรงนู้นถ้ารถเขายังอยู่ตรงนี้ มันล้มโดนรถเขาเราก็ต้องซ่อมให้เขาอีกแทนที่จะจ่ายค่า ซ่อมรั้วอย่างเดียวต้องมาจ่ายค่าซ่อมรถให้เขา ก็โชคดีหน่อยที่เขาย้ายไปอยู่ตรงนู้นนะคะก็หวังว่าไอ้ตรงเนี้ย รถของเราก็ย้ายออกไปแล้ว ไว้ ข้างๆซอยนู้นนะคะไม่งั้น เราก็กลัว ใส่รถเราเหมือนกัน หวังว่า อยู่นะคะมันจะไม่ล้ม เดี๋ยวเราจะมาย้ายกันค่ะย้ายเอามาไว้ในที่ของเราเพราะว่ามันหล่นมันล้มไปในที่ของเขานะคะ
ข้างบ้านก็ย้ายรถเขาออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะทำการ ย้ายไอ้ที่มันล้มไปรั้วที่มันล้มไปเอามาไว้ฝั่งบ้านเรา
ค่ะเราจะทำการ ย้ายเอามาไว้ในบ้านเรานะคะเพราะว่ามันอยู่ในบ้านเขา ก็ยังรมอยู่นะคะทุกคน
Let's put it
Inside or outside? Like this, like this. Yeah.
One. Now I've got to disconnect the other one.
Yeah, not connected. เราก็ย้ายมาไว้ในพื้นที่บ้านเราแล้ว เดี๋ยวจะทำการย้ายมันอีก ดูสิ เมื่อคืนขนาดถังขยะยังโกเลยนะคะ เอาถังขยะกันไว้ นึกว่ามันจะไม่ล้มอีกกัน สุดท้ายมันก็ล้มตรงนี้นะคะ มันก็พังไป เราจะวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจะหาคนมาทำเฟนส์นะคะ
อากาศเปลี่ยนนะคะ ฝนตกเกือบทุกวันลมก็แรง ก็เลย เป็นหวัดกันทั้งไอทั้งหวัดทั้งคัดจมูกค่ะทุกคน
Right, last one. Go on top. Actually, you come. Are there nails that side? There aren't.
No,
Let me go this way.
Yeah.